รมาน
สิ่งที่ฉันไม่อยากเล่นที่สุด ก็คือ
สิ่งที่ฉัน
กับเราเล่นนะ
arena
งาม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  งามงามงาม งาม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 
นับวันยิ่งตอง
เมียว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  เมียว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  เมียวเมียวเมียว ทำไมมีอะไร ถ้าคนจะแปลงเสกแปลงร่างคืออะไร พุ่งกระจนว้าวเทพอร์ตได้รับโอ้อันนี้แหละที่ฉันต้องการ นี่ไงพุ่งกระจน เอาไว้เทรด
You betray me.
จับจับปั๊บจับปั๊บงับงับ งับงับงับ
เราเจอ
เบลเวตกับวิกเตอร์
ลิกเตอร์
ไปกันเลย โอ้ยเบลเวตไม่เอาของด้วยเอามา
อาจจะเอาไม่ทันนะเดา
เทพเกินนะ
มัน
ไม่อยู่เหรอ
เออไม่เป็นไรเขาจะไม่รังแกมัน จริงๆตอนแรกเขาจะหาว่าเอามันก่อนไหม
หลังแกเพื่อนมันแทนฮะ ไปแฟนรีบไปฆ่ามันกันเถอะ
อืม
เจ๊ แต่รังแกคนหลุดต่อ
อ่ารอให้วงมันบีบมันไหม แบบ
ส่งให้มันตาย
ปล่อยให้วงมันบีบมันดีกว่า
ไอ้เหี้ยแฟนโคตรชั่วร้ายอ่ะ
อืม
<laughs> โคตรชั่วร้ายอ่ะ ถึงกับให้วงบีบด้วย
โดนวงบีบนะ เล่นผับจีนะ
เฮ้นะนั่นนะ
เอาแบบไม่กวนตีนสักนาทีได้ไหม
ไม่ได้กวนตีนอันนี้มันไม่รู้จริงถามงี้
ก็ค่ายเดียวกับพวก Identity อะ
ชิมันน่า เรียนหน้าไป
กับพวกเกมไข่อะ
โอเคจ้ะ มาแล้วจ้ะ
อือหือ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืมเจ็บอะ
เจ็บสิ
ก็คือตัวอะไรอะ
ทำไมมันตัวใหญ่จังวะ
เรียกมามั้ง ก็คือตัวอะไรอันเนี้ย
มังกรไง
อ๋อชิบาน่าเหรอ
เฮ้ยมันมีเอาพลังอะไรมาวะน่ะ
มันก็ชุบเพื่อนมันนะเด้
บ้าไปแล้ว แฟนมาชุบเขาก่อนไหมล่ะ
เออมันชุบเพื่อนมันเสร็จแล้วโอ้โห
เรียบร้อย
ไม่นะ
เก่งว่ะแฟนเก่งว่ะแฟนสู้ได้หมดนะน่ะเออแฟนเป็นนักรักตัวจริงนี่ว่ะ
ขอโทษ
โอ้ยเก่งเกินอ่ะอ้าว
โอ้ยแบงค์เลิกพูด ไม่ไปด้วยแล้วทีเนี้ย
โอ้ยขี้งอนนะฮะขนาดนั้น เอาแอชไป
อ้าว ไม่รู้เวลามันลา
เดี๋ยวเค
พูดจริงนะ
อืม อุ้ย เก่งไปไหมโอ้โห อะไรวะน่ะ มันโหดจังวะ อ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอ
โอ้ย อะไรอ่ะ
การโจมตีมากความเร็วเคลื่อนที่แล้วมันก็คายยับเลยอะดิ โอ้โหตัวใหญ่จังวะยาสุ
โอ้
ยาสุโอะกับเมาไฟด้วยโอ้โหบ้าไปแล้ว
เราต้องทำยังไงกับชีวิตทีเธอจะไปเหรอ
ใช่
ฝั่งตรงข้ามน่ะ มีไปด้วยนะ ไม่เข้าเลยอะ บอกได้แค่คำเดียวว่าไม่เข้าเลย
จริงนะมาแล้ว อ๋อ
โอ้โห ทิ้งกูหนี
ไม่ใช่ก็
โห
ไม่เข้าจริงว่ะ
เออเฮ้ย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 
มันจะฟื้นเพื่อน
อืมอืมอืมรู้แล้วรู้แล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ไง
โอ้โหถึกเกินบ้าไปแล้วต้องมีเจาะเกราะ รอเขาฟื้นรอเขา
เขาจะรอได้ไงอะ กูเป็นแท้งเหรอ